สวัสดีคร
สวัสัดีค่ะ
บ อ่า
กันนะคะในเฟซบาย
ครับผม ฮักออนไลน์ครับอ่า
ฮักออนไล น์
กับเราทั้งสี่คนวันนี้คุณหน้าคุณตากันสามนะอีกหนึ่งนี่คือมาแล้วก็หายไปพักหนึ่งวันนี้กลับมา
กลับมาใหม่
แจกความสดใสกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ
ครับโอ้คนนี้เขาแบบว่าเป็น
ลูกสาวคุณกบค่ะ
<laughs> ไม่กำลังจะบอกว่าเขาเป็นแบบว่านักพยากรณ์ที่ แบบว่าสุดยอดมากเลยลูกค้าเยอะมาก
อ่าไม่ค่อยว่างเท่าไหร่
โอ้ยสาธุค่ะ
ใช่เลยไม่ค่อยมีเวลาว่างเท่าไหร่
อ่าก็จะแบบว่าใครที่ต้องการจะฝากไหว้พระแม่หรืออะไรที่เป็นสายเจ้าสายเทพนะคะ
นะฮะ
อ่าอะไรนะคะ
ไวไวเลสไวเลส
อ๋อ
เออ
อยู่ไหนอะ ไม่เป็นไรช่างมันก่อนอ่ะไม่ได้ยินเหรอหรือยังไงได้ยินไหมคะ
ได้ได้ยินไหมได้ยินไหมได้ยินไหม เออไม่เป็นไรเดี๋ยวให้เขาเช็คก่อน
อ๋อเดี๋ยวอ่าเดี๋ยว
เออเดี๋ยวให้เขาเช็คก่อนนะฮะอ่ะก่อนอื่นเรามาแนะนำตัวกันหน่อยละกันละกัน
อ่า
นะครับเผื่อว่าใครอาจจะจำชื่อเราไม่ได้ สวัสดีครับกบพรหมทพัฒน์ครับสวัสดีครับ
อ่า แล้วก็ พี่หมอเธอนะคะทีมมันสอนวังบุญสวัสดีค่ะ
จ้า
เรื่องของตัวเลขใครที่มีคำถามถามมาได้เลยชัดๆตอบชัดๆค่ะ
ครับอ่าต่อไปลำดับต่อไปหมอตั๊กทักดวงเปล่า
แต่อ่ะ
อ่า
หมอตักทักดวงสวัสดีค่
เออ
เหลือค่ะ
ะ ก็ตั๊กธนัทนันนะคะ หรือว่าหมอตั๊กทักดวงนะคะถ้าสมมติว่าใครอยากให้ช่วยดูให้นะคะ
ครับ
ว่าเอ๊ะปีนี้เป็นยังไงหรือว่าเรื่องของตัวเลขด้วยเหมือนกันก็ทักกันมาได้เหมือนกันนะคะ
โอ้หมอตั๊กทักดวงตอนนี้กำลังโด่งดังมากเลยนะฮะในช่อง
อ๋อดาว TikTok คนใหม่
ดาว TikTok ดาว TikTok คนใหม่
เออใช่ครับดาว TikTok นะฮะจะไลฟ์สดเป็นประจำทุกวันนะครับปกติ นะฮะอ่าต่อไปคนสุดท้าย
อ่า
สวัสดีค่ะอันอาคิยาค่ะ
เย้กี่ขวบแล้วลูกทำไมหน้าเด็กจังเลย <laughs> เมื่อกี้นี้พูดค้างไว้นะคะว่าน้องอ่ะจะเป็นแบบผู้เชี่ยวชาญด้านของเทพเจ้าของฮินดูนะคะแล้วก็จะแบบว่าหลักๆของหนูคือพระแม่ลักษมีใช่ไหมคะ
ครับ
ใช่ค่ะ
อ่าก็จะมีการฝากไหว้เรื่องอะไรต่างๆนานานะคะก็ติดต่อไปได้ถ้าต้องการที่จะแบบ ฝากมูให้ถูกต้องนะคะถ้าเกิดว่าเป็นสายเทพเจ้านะคะก็ติดต่อน้องอันได้เลยนะคะ
สายเทพสายเทพคนนี้
อ่าสวัสดีทุกๆท่านที่เข้ามาในไลฟ์ตอนนี้ด้วยนะคะใครเข้ามาแล้วฝากแชร์ด้วยนะอืม
ครับผม สวัสดีคุณ เอ็ม ไอ นะฮะมาทักมาว่าสบายดีโอ้น่าจะเป็น
โอ้ยมาจากสปป.ลาวสบายดีค่ะ
อ่าน่า น่าจะเป็นเพื่อนๆเราจากฝั่งลาวนะฮะ
อ่า
แล้วก็มีน้องหนูนาเข้ามานะครับคุณป้อมจากสวีเดนก็รับชมอยู่นะครับอ่าหลายๆคนเริ่มทยอยกันเข้ามาแล้วนะฮะถ้ามีคำถามก็ส่งมาได้เลยครับ
อืม
เอส เอ็ม เอส ครับ สี่สองสองหนึ่งหนึ่งเจ็ดเจ็ด นะฮะนี่รายการสดนะถามปุ๊บตอบปั๊บเลย
อ่า
นะครับ
ก็ถามให้ตรงถามให้ชัดนะคะเราก็จะได้คำตอบที่ชัดๆถ้าจะถามแบบจับยาม
ครับ อ่า
ถามมาเลยเช่นเรื่องของความรักบอกด้วยนะว่าโสดหรือว่ามีคู่หรือมีหรือหย่าร้างหรือใดๆนะคะแล้วก็ถามให้ชัดๆว่าจะยังไงอย่าพูดแค่ว่าอยากรู้เรื่องความรักเงี้ยมันมันกว้างมากแล้วเราจะตอบไม่ชัดนะคะ
ถูก อ่าใช่ใช่ ใช่ใช่ต้องบอกสถานะด้วย เออ ใช่ บางบางทีนะ โสดกับไม่โสดเนี่ยถ้าถ้าเราไม่รู้นะว่าโสดหรือไม่โสดในคำตอบนี้คนละเรื่องเลยนะ
อืม
เออคำตอบจะไปคนละอย่างเลยอ้าววันนี้เราก็จะมาดูเรื่องของการเงินประจำสัปดาห์กันหน่อยไหม
มา
เช็คกันหน่อยซิเป็นยังไงบ้าง
สัปดาห์ที่แล้วเป็นไงมั่งหมอตั๊กหมอตั๊กนี่วันอะไรวันอังคาร
วันอังคาร
อ่
เป็นไง
วัน
า
ตรง
ตรงสิตรงสิเขาเรียกว่าอะไรนะทำอะไรก็สำเร็จทำอะไรก็ได้
เออ อ่า
เออ
เออทำอะไรก็คือได้ดั่ง
ได้หลังใจเลย
นะนะและ
ใจเลยใช่
แล้วหนูว่าวันอะไร
นี่วันอะไร
การเงินเข้ามารัว
อังคารค่ะ
อ่ะโอ้โหเขาที่อังคารหมดเลยอะ
โอ้โห วันนี้ดาวอังคารรายล้อมนะฮะ
วันนี้โดน
ๆอ่า
โดนลุมอ่ะพฤหัสโดนลุมแต่ไม่เป็นไรเราเป็นคู่สมพลกันอังคารกับพฤหัสแต่เรามีเบื้องหลังด้วยนะซองเปิ้ลนี่วันนี้น่ารักมากนะคะมาช่วยแบบว่าดูแลความเรียบร้อยให้เพื่อนๆน้องๆสวยๆกันนะคะ ก็ขอบคุณด้วย
ครับผม นะฮะ
นะคะแอบอยู่ข้างหลังนะคะ
ครับ
เป็นผู้เสียสละพี่เป้าสายันสัญญานะคะ
วันนี้เขาเป็นผู้อำนวยการภาคพื้นดินฮะ
อ่าเป็นกราวเป็นกราวเอามาดูดวงการเงินประจำสัปดาห์กันดีกว่าใครเกิดวันอะไรบ้างนะคะแชร์ไปเลยนะในไลฟ์แล้วก็พิมพ์มานะว่าเกิดวันอะไรกันบ้างนะคะ
เริ่มต้นจากวันอาทิตย์ก่อนเลยก็แล้วกันนะครับคนที่เกิดวันอาทิตย์ครับดวงการเงินประจำสัปดาห์ของคุณ จะเป็นแบบนี้กัมมะปุตตะตะนุคุณจะมี งานใหม่ๆเข้ามา
โอ
อืม
นะ งานใหม่ๆเข้ามาแล้วก็จะมีแบบช่วงนี้จะเป็นช่วงที่คุณเนี่ยคิดแบบมีสติปัญญาในการหาเงินอ่ะ
อือฮึ
ดีมากเลยอ่ะเออถ้าคุณคิดจะทำอะไรในช่วงนี้นะสามารถทำได้เลย
อื
อืม
ทำได้เลยเหมาะอย่างยิ่งทั้งเรื่องของการงานและการลงทุนอ่า
ม อ่าคุณประภาวรินเข้ามาแล้วแล้วก็คุณหนูนาบอกว่าสวัสดีค่ะพี่หมอกบพี่หมอเธอพี่หมอตั๊กแล้วก็แม่หมอน้องอันอันน่ารักสดใสกันทุกคนเลยวันนี้ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันอาทิตย์ผ่านไปฮะต่อไปก็วันจันทร์แล้วล่ะครับวันจันทร์ครับปัตตนิปัตตนิแม่ ถือว่าดีนะ
อืม
ถือว่าดีถ้าสมมุติว่าคุณมีปัญหาเรื่องการเงินอยู่ในขณะนี้เนี่ยเดี๋ยวจะมีคนหยิบยื่นความช่วยเหลือมาให้
อือฮึ
นะครับหรือว่าถ้าคิดจะกู้นะฮะกู้ธนาคารกู้แบงก์อะไรเงี้ยก็เปอร์เซ็นต์ผ่านมีสูง
อ่าดีใจด้วยโอ้โหนี่ค่อนข้างเปิดมาดี
อืม การเงินดี
สวัสดีคุณเพียวจากดูไบด้วยนะอ่า
อ่าโอ้โหดูไบเลยเหรอ
ดูไบดูไบ
แล้วดูดอกมีไหม
มีมีมีดูรากด้วยถ้าเกิดเล่นมุกต่อไปจะเป็นดูรากมะม่วงแล้วอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวจริง
อืม
ไม่เอาละว่าวันอังคารต่อ
ๆอ่าแชร์แล้วค่ะขอบคุณค่ะทีมจันทร์ทีมอังคารมาแล้วอ่าวันพุธมา
วันอังคารลุ้น
วันวันอังคารฟังดีๆนะ
อืม
พันธุสุภะสุภะ
โอ้
ว้าว
มีถึงสองสุภะด้วยกัน
ปังมาก
ว้าวเลย
อืม
สุภะอันแรกเนี่ยหมายถึงการเงินจะดีขึ้น
อ่
หุย
ดีขึ้นกว่าเดิม
า
อือหือ
อืม
สุภะที่สองคือเกี่ยวกับเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์
อือหือ
อ่า
ขอได้เลย
อ่า
ช่วงนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์
ปัง
จะพร้อมช่วยเรามาก
ปัง
สุภาเลข
เลขสาม
โอ
อุ้้
จะช่วยเราดีมากเลย
ย
ท่านแชร์กง
ขอได้ขอได้
ทำไมถึงแบบ
เสด็จเตียแล้วก็พระเจ้าตากพระนเรศวร
เออ เออ เออ
ถ้าเป็นพระพิฆเนศก็เป็นปางนักรบนะ
อ่
เออ
คะอืม
เคยพูดหลายครั้งแล้วนะเรื่องของการขอพรเนี่ยนะอย่าไปของานนะอยากได้เงินของเงินไปเลย
อืม
อืม
เย้ทีมอังคารเงินต้องเข้าแล้วค่ะคุณหนูนาเขาเข้า
ใช่
เออ
มานะคะ
นี่มันดีมาสามวันแล้วนะเนี่ย
อ่าเหลือพฤหัส
อ่า
เอ้ยไม่ใช่พุธใช่ไหม
มาดูวันพุธกันหน่อยครับ
อ่าวันพุธ
วันพุธวันพุธ
วันพุธนะครับผมลาภะพันธุลาภะจ้า
โอ้โหอันนี้ดีมากๆเล้
โอ ย
เฮ้ยลาภะนี่แบบว่าเป็นเงินแบบว่า
ย
มาแบบ
ก้อนใหญ่ๆอ่ะ
แบบชนิด
ก้อนใหญ่ก้อนโต
เออ
อืม
หลักหมื่นน่ะ
อืมโอ้โหบางทีจะแสนเอาสิ
หลักหมื่นขึ้นไปอ่ะ เออหรือบางทีอาจจะเป็นแสนด้วยหรือบางคนอาจจะเป็นล้านด้วยนะฮะ
โอ้โห
เป็นเงินที่แบบพิเศษที่งอกเงยขึ้นมาจากงานที่คุณทำเป็นประจำอ่ะ
โอ้โหดี
อืม
เออ
จัง
นะครับแล้วก็คนที่ทำอาชีพเสริมอยู่ในขณะเนี้ย หมายถึงอาชีพที่สองอ่ะ
อือหือ
อืม
อาชีพที่สองตอนนี้มันทำรายได้ดีกว่าอาชีพหลักของคุณแล้วนะ
อื
อื
ม
ม
เออเพราะฉะนั้นก็ถือว่าเยี่ยมมากๆเลย
สวัสดีคุณปิ่นพรนรินทร์นะคะเข้ามาแล้วแชร์ให้ด้วยนะคะแล้วก็คุณปราณีใจไวบอกแชร์แล้วพี่ดวงธิดาจากฟินแลนด์ใช่ไหมฮะก็เข้ามาแล้วโอ้โหนี่มีทั้งสวีเดนฟินแลนด์จากลาวอ่ะมีประเทศอะไรอีกใครอยากจะแบบมาสู้มาเลยมา
มามา
อ่าสวัสดีค่ะสวัสดีนะคะวันพฤหัส
วัน พฤหัสครับวินาศพันธุกรรมะครับ
สองเปิ้ลช่วยด้วย
ไม่มันมีค่าใช้จ่ายที่รอเราอยู่
อ่
อืม
เออใช่ไหมล่ะเป็นแบบว่าเงินที่เราแบบจะต้องจ่ายเป็นพวกหนี้สินพวกอะไรพวกนี้เป็นค่า
า
ผ่อนบ้านได้ไหม
ใช้จ่ายประจำค่าใช้จ่ายเอออะไรประมาณนั้นอ่ะค่าใช้จ่ายประจำอ่ะที่เราต้องจ่ายอยู่แล้วอ่ะทุกเดือนทุกเดือนอ่ะนะครับผมพันธุก็
อืม อืม พันธุ
ถ้าแปลตรงๆแบบกำปั้นทุบดินเลยนะค่าผ่อนบ้านนั่นแหละ
เออพันธุมันบ้านอยู่แล้วเนาะ
เออพันธุบ้านอ่า
หรือว่าที่อยู่อาศัยอ่ะ
อืม
เออมีภาระเกี่ยวกับเรื่องของที่อยู่อาศัยกรรมะก็คือก็ตามนั้นน่ะ
อืม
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 ที่ต้องจ่ายเป็นประจำเออไม่เป็นไรถ้างั้น
ใช่ครับ
แต่เรามีเงินจ่ายนี่
เรา ถูกเราเราจ่ายเราจ่ายไปแล้วมันได้เป็นของไว้ไงเออ
อืม ใช
ครับ
่
สวัสดีคุณแท็บแท็บหรอ
โอ้ดีทุกวันเลยนะ
แท็บแท็บโชจิลาวุฒนะคะบอกสวัสดีค่ะเออมีชื่อแปลกๆเข้ามาสวัสดีค่ะฝากแชร์ให้ด้วยนะ
วันศุกร์แล้วใช่ไหม
อืม
โอเคอ่าวันศุกร์ครับตนุปัตตนิกัมมะครับ
อื
เอ่อ
ม
อืม
ตัวเองต้องทำด้วยใครที่มีแฟนนะช่วงนี้ ต้องช่วยกันทำมาหากินเลย
ต้องทำกับแฟน
อืม
ถ้ามีตนุออกมาเนี่ยนะคือช่วงนี้เหนื่อย เหนื่อยนิดนึงเหนื่อยเกี่ยวกับเรื่องของการงาน
อือหือ
นะครับผมถามว่าเหนื่อยเราได้ไหมเหนื่อยเราได้
อืม
เหนื่อยเราได้เหนื่อยแล้วมีคนช่วย
อืม ดูอย่างค่อยมีกำลังใจเหนื่อยเนาะ
เออ ใช่ครับใช่ครับอย่างเงี้ยคือถือว่าดีครับนะฮะสุดท้ายวันเสาร์ครับ
วันเสาร์มีทีมวันเสาร์ไหมคะ
วันเสาร์ปุตตะปัตตนิพันธุครับ
อื
อ๋อดีทุกวันเลย
ม
วันเสาร์นี่อาจจะมีโชคลาภเล็กๆน้อยๆ
ปังทุกวัน
อ่
นะ
อ่
า
อ่าสองตัวสามตัวอะไรเงี้ย
า
อือหือหมายถึงอะไรคะแมวเหรอ
นะ ครับ
อืม
ก็ได้ครับ
ก็ได้
นะฮะ นะอาจจะมีแบบโชคลาภเล็กๆอะไรเงี้ยเข้า
อืม
อืม
มานะครับผมใครที่มีปัญหาเรื่องการเงินจะมีผู้สนับสนุนช่วยเหลือนะครับนะก็ประมาณนี้
อ๋อ สวัสดีคุณธิดาพรพดลวันนี้มีทั้งดวงธิดาแล้วก็ธิดาธรรมดาด้วยนะเข้ามากันวันเสาร์นี่ไงพี่ดวงธิดาเข้ามาขอให้โชคดีค่ะแล้วก็
ใช่ ครบแล้วเนาะ
อ่า คุณรันบอกแชร์แล้วขอบคุณมากๆเลย
อ่า
เอส เอ็ม เอส
ขอบคุณมากๆเลยวันนี้คึกคักกันดีนะคะ
อ้าวมีคำถามมาท เอส เอ็ม เอส ครับ
เออมอง
ถามมาว่าตอนนี้กำลังหางานใหม่ฮะ
อืม
อืม
เอ่อจะได้งานใหม่ทำประมาณเดือนไหนอ่า
ที่เราโยกกันเนี่ยเพราะเราแก่นะคะเราก็จะมองไม่เห็นจอเออ
และงานใหม่จะดีไหมครับด้วย
คำถามที่หนึ่งคือ
ได้งานใหม่จะดีไหม
คือ จะได้งานใหม่ไหมและสองงานใหม่ที่ได้เนี่ยจะดีไหม
จะได้อ่า
อืมเป็นสอง step
สองคำถาม
อ่าอ่าอ่า
อืม
จะดีไหม
เฮ้ยเงียบไหมวะ
ตอนนี้หนึ่งหนึ่งเจ็ดสอง
โดน
หนึ่งเจ็ดสองแมงคู่กบเปิดไพ่ก็ได้
โอเคเดี๋ยวนะคะแป๊บหนึ่งนะ
ตกกระดุมพระทาสีนะคะ
อ่า
เออแล้วไงฮะ
ก็อาจจะยังไม่ดีเท่าที่ควร
กระดุมพระทาสีแต่ก็มีสิทธิ์ที่จะได้เออ่แต่อาจจะไม่ดีเท่าที่เดิมเท่าที่เคยเท่าที่เคย
ใช
เออ
ได้มา
อ่าอ่า
เช่นที่เดิมเงินเดือนอาจจะสองหมื่นไปอยู่ที่ใหม่อาจจะได้แบบหมื่นแปดอะไรเงี้ยเออต้องเหนื่อยใจมากขึ้น
อ่า เออกระดุมพระทาสีอ่านะครับอ่าแล้วแล้วแล้วตกลงจะได้ประมาณเดือนไหนครับ
ประมาณนั้นอืม
จะได้ประมาณเดือนไหนเดี๋ยวนะมกรากุมภามีนาตอนนี้อยู่เดือนพฤษภาปะ
หมอตั๊กทักดวง
อืม
ใช่ใช่พฤษภา
พฤษภาจริงๆเดือนนี้ก็มีโอกาสนะคะเดือนนี้มีโอกาสนะเดือน
เออ
ถ้าไม่ใช่เดือนนี้อาจจะต้องข้ามไปเดือนพฤษภามิถุนากรกฎาเลยถ้าไม่
อืม
อ่า
ได้เดือนนี้จะต้องไปเดือนกรกฎานะคะ
ครับ
แต่แต่เขามีขึ้นมาให้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้นะเขาขึ้นเขาขึ้นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขึ้นมาก็ถ้าถือเป็นสายมูนะคะนับถืออยู่แล้วนะคะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นไม่ว่าจะเป็นพระพิฆเนศนะคะหรือว่าสายเกจิอาจารย์หลวงปู่ทวดหลวงปู่โตอย่างนี้ได้เลยนะ
อ่า ครับ
นะคะแต่ถ้าสมมติว่าแบบไม่ได้มีนับถืออยู่แล้วเป็นพิเศษอะไรเงี้ยค่ะลองลองนึกดูปิ๊งองค์ไหนก็ลองไปขอพรองค์นั้นดูนะคะอันนี้ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งนะ
จ้า โอเ
อ่า
ค่ะ
พูดถึง
ค
ในเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์มันจะมีทั้งสายพุทธแล้วก็สายพราหมณ์เนาะแต่ส่วนใหญ่คนพุทธคนพราหมณ์อะแยกกันไม่ค่อยออกหรอกเพราะว่า
จริง ใช่
ครับ
แต่ก่อนเนี่ยก่อนที่ศาสนาพุทธยังไม่เกิดขึ้นนะพราหมณ์เพราะว่าเกิดขึ้นก่อนนะคะ
อืมอืม
อืม
อ่าแล้วทีเนี้ยเมื่อกี้นี้เราบอกไปว่าน้องอันเนี่ยเขาจะเป็นผู้เชี่ยวชาญในเรื่องของเทพเจ้านะของทาง
สายฮินดู
สายฮินดู
สายฮินดูเออ
ก็เลยอยากรู้ว่าอย่างเงี้ยเขาไปวัดแขกกันวัดแขกไปไหว้พระแม่อุมาและจริงๆเนี่ยก็บอกบางคนก็บอกว่าพระแม่อุมามีปางนู่นปางนี้ปางนั้นซึ่งมันเยอะมากๆเลยเอาว่าแนะนำง่ายๆสำหรับคนมือใหม่หัดมูจะไปวัด
ครับ เออ
อืม
แขกเนี่ยควรจะไปขออะไรจากเทพองค์ไหนดีคะน้องอัน
เออ เออใช่เพราะบางคนเขาไม่รู้จริงๆนะแบบมีหลายองค์อ่ะเออ
เออไม่รู้ ใช่เราก็ไม่รู้ว่าเคยไปขอเงินจากพระแม่กาลีอ่ะซึ่งแบบพระแม่กาลีท่านให้เรื่องเรื่องอื่นอะไรอย่างเงี้ยเออ
ใช่ใช่ใช่
เออเออ
มันอาจจะไม่ตรงอ่ะนะ
ค่ะ
เออ
คะ
ค่ะ ก็อย่างพระแม่อุมาที่วัดแขกนะคะ โดยส่วนใหญ่แล้วนะคะ ท่านก็เป็นเทพีแห่งอำนาจวาสนานะคะ แล้วก็เป็น
อืม
อืม
มารดาของจักรวาลด้วยจริงๆแล้วคนที่ไปวัดแขกอะคะ
อืม
ส่วนใหญ่แล้วนะคะ จะไปขอบุตร ขอลูก
อืม
บางคนก็คือ
เออ
อืม
มีลูกที่แบบได้จากวัดแขกอะเยอะมากนะคะ
อืม
รวมถึงใครที่คลอดลูกยาก
ครับ
ก็
อืม
อืม
แนะนำขอที่วัดแขกเลยค่ะ ใครที่รู้สึกว่าช่วงเนี้ยดวงตกชีวิตติดขัดชีวิตมันดูแบบเฮ้ยมีอุปสรรคซะเหลือเกินนะคะ
อืม
ก็แนะนำขอพรกับพระแม่อุมาค่ะ
อ่
อื
แต่ถ้าเป็น
า
ม
สายแบบเสน่ห์เมตตานะคะ ก็แนะนำขอพรกับพระแม่ลักษมีค่ะ
แล้วเงินหลังเงินของพระแม่องค์
เรื่องเงินนะคะ จริงๆก็สามารถขอกับพระแม่ลักษมีได้
อ่
อ่
เพราะว่าพระ
า
า
แม่ลักษมีนะคะ เขาเป็นเทพีแห่งโชคลาภความอุดมสมบูรณ์ในชีวิตนะคะแต่คน
ครับ
อืม
ไทยส่วนใหญ่จะขอแบบเรื่องความรักเนื้อคู่ตรงนี้ก็สามารถขอได้ เหมือนกระแสไอโทพระแม่ลักษมีนะคะ
อื
ก็คือ
เออ
ม
ดังมากจนถึงตอนนี้นะคะ คนไทยก็ยังนิยมไปขอพรกันอยู่
อืม ครับ
พระแม่ก็ประทาน ให้หลายคนมากๆค่ะ
อ่าหมายถึงไป
ครับ
ใช่
ขอแฟนแล้วประทานให้หลายๆคนอย่างเงี้ยเหรอ ไม่ใช่ใช่ไหมแล้วพระแม่
ประทานให้ทุกคนที่ขอ
หลายคนสมหวัง
เออแต่แบบว่าเทพองค์แรกของศาสนาพราหมณ์ที่ครูนับถือคือพระแม่กาลีท่านช่วย
เออ
อืม
เรื่องอะไรหลักๆเลยอ่ะ
พระแม่กาลีนะคะก็เป็นเทพีแห่งการชนะต่ออุปสรรคทั้งปวงนะคะท่านก็จะช่วยใน
อืม
อืม
เรื่องของการขจัดอุปสรรคต่างๆสิ่งที่ไม่ดีต่างๆนะคะ
ครับ
หรือใครที่รู้สึกว่าช่วงนี้แบบชีวิตมันหมด passion มันมีความรู้สึกว่ามันเศร้า
อ๋อหมด passion
ใช่ก็ขอให้พระแม่ค่ะประทานความเข้มแข็งประทานความกล้าหาญให้กับเรานะคะ
เออใช่ใช่ใช่
ครับผม
ใช่
เราเคยขอเราเคยขอ
อ่า
ถ้าในเรื่องของความรักนะคะก็จะช่วยในเรื่องของการแบบสามีนอกใจการกำจัดมือที่สามนะคะคนอินเดียเขาก็เชื่อว่าขอพรกับพระแม่กาลีเนี่ยแฟนก็จะกลับมารักเราเป็นแบบ
แบบนี้ อ่า
โอ้
ครอบครัวที่สมบูรณ์
โอ้เยี่ยมเลยนะฮะเออนะครับผมจริงๆมีคำถามจากทาง
โอ้โห สุดๆไปเลยนะคะ
Facebook Live ด้วยนะแต่ว่าเดี๋ยวรอไปช่วงหน้าแล้วกันนะครับ
อ่า
ได้
ผมรอรอแป๊บนะรอแป๊บนะนะครับเดี๋ยวช่วงหน้าเจอกัน
อ่ะ
ขอบคุณนะฮะโพชงพลัสครับเครื่องดื่มน้ำสมุนไพรและพฤกษชาติสามสิบสองชนิดสูตรสมุนไพรเข้มข้นรสชาติโดนใจการันตีด้วยรางวัลชีวจิตห้าปีซ้อนครับสนใจสอบถามข้อมูลสินค้านะฮะโทร ศูนย์ สอง หนึ่ง ห้า เจ็ด แปดเก้าสามสามจ้า
แปดเก้าสามสามค่ะ